คิดว่าม่วนแล้ว ตอนนี้ก็ปีเดิกๆ แน่เนาะทุกคน นี่เป็นไฮ่เป็นนาเขาเจ้าดำไปแล้วนะ แต่มันติดแล้ว นี่ก็นาช่างเสือเนาะ น้ำดินดำน้ำซุ่มเว้ย นี่ก็เจ้าของเตรียมเต็มที่ งานนี้ขายยาก เฮ็ด ต้องมีเฮ็ด ตีนยางเนาะทุกคน ตีนยางมันจะปั่นลงตมเลยนะ ก็คือใส่ตีนเหล็กไปนะ ตีนเหล็กนี่บ่ปั่นเลย เฮ็ด ได้อยู่แล้วว่า ฮะ ต่อเลยเนาะ งานร้อยเฮ็ด อันนี้ก็ขึ้นคอนี่ก็พอ ประกอบเครื่อง RT 90 เนาะทุกคน พ่วนเป็นสูบใหญ่ เป็น 110 ใส่สูบ 110 เนาะทุกคนเนาะ